อันเป็นฝั่งโพ้นแห่ง สงสารนี้นี่ว่าแปลแปลแปลความว่าไงนี่นี่ถ้าไปเจอแปลตามตัวหนังสือนี่นะ ก็บอกว่าจะเอาจิตไปประดิษฐานในพระนิพพานแล้วก็อันเป็นฝั่งกันโน้น แห่งภพสงสารก็คล้ายๆฝั่งกันโน้นก็คือผงสงสารนี่คือสังสารวัฏ นี่จะเอาจิตนั่นแหละไปประดิษฐานในพระนิพพานอันเป็นฝั่งกันโน้น แห่งภพสงสารดูสิ วันนี้มันข้ามจาก ภพที่สังสารวัฏไปแล้วนะนี่ดู ยังไงก็ไม่รู้แหม พระนิพพานจะเป็นภพสงสารได้ยังไง เป็นโลกุตระภูมิ ก็เป็น แห่งภพสงสารนี้ก็เป็นไปด้วยกำลังอันเร็ว กล่าวคือพระวิปัสสนาวิถีนี่ย้อนกลับมาอีกแล้ว มีอุทยพยายามเป็นต้นใช่ไหม นั่นไง ก็ยึดหน่วงเอาซึ่งเชือก ฟังแล้วรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย นะ ไม่รู้เรื่องเลยนี่ อันเป็นฝั่งอนโน้นนะแห่งภพสงสารนี้ก็เป็นไปด้วยกำลังอันเร็ว นี่ นี่แค่แค่ที่จะจากอนุโลมญาณมา มรรคญาณโคตรภูญาณมาถึงมรรคญาณผลญาณเท่านั้นแหละนะเนี่ยดูสิ สี่ขณะเท่านั้นน่ะแล้วบอกว่า เป็นไปด้วยกำลังเร็วกล่าวคือพระวิปัสสนาวิถีมีอุทยัพพยานเป็นต้น ก่อนที่จะเข้า ถึงอนุโลมญาณโคตรภูญาณเนี่ยมันต่อจากสังขารุเบกขาญาณใช่ไหม เออ มันไม่ได้ต่อจากอุทยัพพยญาณนี่ ประเดี๋ยวทางโน้นตรงนั้นพูดอย่างนี้แล้วตรงนี้กลับมาพูดอย่างนั้นอีกเออ นี่ อันที่ มีอุทยัพพยานเป็นอาทิก็ยึดหน่วงเอาซึ่งเชือกกล่าวคือรูปประขันธ์ก็ดี เมื่อกี้ยึดหน่วงมา อธิบายถึงตอน อนุโลมญาณกับโคตรภูญาณนะ ทีนี้ ยึดหน่วงเอา ซึ่งเชือกคือรูปประขันธ์ก็ดี ซึ่งไม้เสาไม้เส้า กล่าวคือรูป ประขันธ์เวทนาขันธ์เป็นอาทิอันใดอันหนึ่งก็ดีใช่ไหม นี่พูดถึงอารมณ์นะคือคนนั้นจะไปนิพพานด้วยอะไร ด้วยพิจารณากาย เป็นอารมณ์ นะเป็นอารมณ์หรือเปล่าคือว่า รูปขันธ์คือพิจารณารูปขันธ์ใช่ไหมก็อาศัยรูปขันธ์นะอาศัยอารมณ์เนี่ยเหมือนกับเชือก อาศัยอารมณ์นี่แหละเหมือนกับเชือก ก็พิจารณารูปขันธ์คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่หรือว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นต้น อันใดอันหนึ่งแต่ในที่นี้ไม่ได้บอกว่าอย่างนั้น บอกว่าไม้ ไม้เศร้า กล่าวคือรูปขันธ์นี่ มีเวทนาเป็นอาทิอันใดอันหนึ่งก็ดี อันผูกห้อยอยู่ในกิ่งไม้กล่าวคืออัตภาพ ด้วยการ อัตภาพ อะไร เออด้วยกรอ๋อด้วยมือนะเออ กล่าวอัตภาพเออกล่าวคืออัตภาพด้วยกรคือด้วยมือน่ะคืออนุโลมญาณ อันพิจารณาพระไตรลักษณ์ มีอนิจจังเป็นอาทิแล้ว ก็ยังมิได้บละเสียซึ่งเชือกและไม้เส้ากล่าวคือรูปเวทนาเป็นอาทินั้น ก็ค่อยโหน ไอ้เชือกแหละเหมือนอารมณ์อ่ะ ก็ค่อยโหนแกว่ง กายไปด้วยอนุโลมชวนะเป็นปฐม แล้วก็มีจิตน้อมไปสู่พระนิพพาน ด้วยอนุโลม เป็นเคารพสอง อนุโลมนี่ มันก็ยังมีไตรลักษณ์เป็นอารมณ์อยู่ และจะน้อมไปสู่พระนิพพาน บุรุษ นี่พูดถึงคงจะอุปมาเหมือนปัจจัย เมื่อจิตนั้นมีกำลัง ถึงอนุโลมญาณแล้ว ก็ เป็นปฐมชวนะแล้วก็มีจิตน้อมไป พอไปถึงอนุโลมญาณแล้วก็แล่นไปแหละ วิถีจิตก็แล่นไปแต่คำว่าน้อมไปเนี่ยก็คล้ายๆกับว่า คนเรา ใจเนี่ยน้อมไปมันขณะเดียวปฐมชวนะ ชวนะเป็นปฐมแล้วก็มีจิตน้อมไปสู่พระนิพพานด้วยอนุโลมญาณเป็นเคารพสอง ดุจบุรุษมีกายอันน้อมลงในฝั่งฟากโน้น แห่งเหมืองใหญ่พระโยคาพจรก็มีจิตใกล้พระนิพพาน อนุโลมญาณ อะไรในกาอะไรนี่เนี่ยจิตนี้ชื่ออะไร นะ ชื่ออุปจาระ อุปจาบริกรรมอุปจาระ บริกรรมนั่นแหละขณะที่หนึ่งขณะที่สองก็ อุปจาบริกรรมอุปจา อนุโลม บริกรรมอุปจาอนุโลมนะ นี่อนุโลม นี่นะอนุโลมครั้งที่สองนะ ที่จริงที่จริงอ่ะ บริกรรมนี่เกิดก่อนนะ แล้วอุปจาเกิดที่สองและอนุโลมนี่เกิดที่สามนะเพราะฉะนั้น เมื่อถึงอนุโลมญาณแล้วจิตทั้งสามดวงเนี่ยทั้งบริกรรมทั้งอุปจา ทั้งอนุโลมบริกรรมกับอุปจาเขาสงเคราะห์อยู่ในอนุโลมญาณ เขาสงเคราะห์อยู่ในอนุโลมญาณเพราะงั้นอนุโลมญาณเคารพหนึ่งบริกรรมอนุโลมญาณเคารพสอง อุปจา อนุโลมญาณเคารพสามก็อนุโลมเป็นเคารพสอง เพราะงั้นเขาจึงใช้อนุโลมทั้งหมดเลยนะ ดุจบุรุษมีกาย อันน้อมลงในฝั่งฟากโน้นแห่งเหมืองใหญ่เนี่ย แล้วก็มีก็มีจิตใกล้พระนิพพานอันควรจะพึงถึง ในปัจจุบันขณะ จะพึงถึงในอีกขณะหนึ่งอะ ด้วยอนุโลมชวนะเคารพสาม เปรียบประดุจบุรุษมีกายอันถึงซึ่งเบื้องบน ฝั่งฟากโน้น แห่งเหมืองใหญ่พระโยคาวจรก็มาละเสียซึ่งอารมณ์ คือสังขารมีรูปเวทนา เนี่ย จิตธรรมอะไรพวกนี้ สติปัฏฐานเหล่านี้ มีสังขารมีรูปเป็นต้น ด้วยกิริยาที่ดับ ด้วยกิริยาที่ดับอนุโลมจิตเป็นเคารพสามแล้ว อนุโลมนี่ก็ยังมีจิต ไม่ใช่ว่าจะมาละเสียแต่ว่า ครั้งสุดท้ายอนุโลมจิตครั้งสุดท้ายขณะ ที่สามนะ ก็มีสันดานตกไปในพระนิพพาน อันนี้ก็ไปถึงโคตรภูญาณ อันเป็นฝั่งฟากโน้น แห่งสัมสัพพสังขารโดยโคตรภูญาณ อะไรนะอันเป็นฝั่งอันเป็นฝั่งฟากโน้นหมายถึงว่าฝั่งโลกุตละแล้ว แห่งสรรพสังขารทำไมถึงเอาสังขารที่ไปใส่ไว้ทางโน้นอีก ด้วยโคตรภูญาณ ก็ยังไปประดิษฐาน เป็นอันดี ประดุจบุรุษมีกาย มีสริกาย สริระกายอันหวั่นไหว อาศัยเหตุโคตรภูญาณ หน่วงเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ขณะเดียว คือมรรคโคตรภูญาณในขณะเดียวนะ ยังหาอาเสวนะปัจจัยร่วม อารมณ์กันมิได้ ยังไม่มีปัจจัย มรรคนี่เพราะได้ปัจจัยจากโคตรภู ที่จริงมันก็มันก็อยู่ในวิถีเดียวกันนะนะ แล้วก็เป็นปัจจัยเหมือนกันแต่ว่า อารมณ์ อารมณ์อารมณ์ของอนุโลมญาณกับอารมณ์ของโคตรภูญาณต่างกันเพราะงั้นก็ยังมาเป็นปัจจัย ไม่ได้ไม่ถือว่า ไม่ถือว่าเป็นอวัชนะอนุโลม พอมาถึงโคตรภูญาณนี่ก็มีนิพพานเป็นอารมณ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงเป็นปัจจัยแก่มรรคญาณนะ ยังหาเสวนะปัจจัยไม่ได้ ในโคตรภูนะ ท่านโคตรภูจิตดับแล้วลำดับนั้นพระอริยมรรคญาณจึงบังเกิด พระโยคาพจรเจ้า ก็ได้ชื่อว่าประเสริฐประดิษฐานเป็นอันดีในพระนิพพาน ด้วยพระอริยมรรคนั้นคล้ายๆกันนี่พระโยคาพจรเข้าไปอยู่ในพระนิพพานเนี่ย พอไปนั่งอยู่ในพระนิพพานเป็นอันดีแล้ว นั่นเอง ที่ว่าสดิต ประดิษฐานเป็นอันดีในพระนิพพานด้วยอริยมรรคแล้ว ล้ำอนุโลมญาณ และ โคตรภูญาณอันบังเกิดในบุพภาคแห่งพระอริยมรรคนั้น อนุโลมญาณ อนุโลมญาณเป็นธนักญาณ อาจจะบันดาลอาจจะบรรเทาเสียซึ่งโมหันธการกองกิเลสอันปกปิดไว้ซึ่งพระจตุราอริยสัจแต่ถ้าว่า มิอาจเพื่อจะกระทำซึ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้ฝ่ายโคตรภูญาณ อาจเพื่อจะกระทำซึ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้โดยแท้แต่ถ้าว่ามิอาจเพื่อจะบรรเทาเสียซึ่งมืด คือกิเลสอันปกปิดพระจตุราอริยสัจนั้นคือการที่จะเห็นอริยสัจทั้งสี่นะจตุราอริยสัจ เห็นอริยสัจครบสี่นะ ต้อง มรรคญาณมรรคญาณเนี่ยเป็นตัวแจ้งอริยสัจทั้งสี่ โคตรภูก็ยังไม่แจ้ง มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็จริงแต่ว่ายังไม่แจ้งเพราะว่ากิเลส ยังมีอยู่ กิเลสยังมีอยู่ไม่ใช่ละแล้ว ตัณหาละแล้ว โคตรภูยังไม่ได้ละ ยังไม่ได้ละ ยังไม่แล้ว โคตรภูมีกิจ กัน เอโกจักขุกันยังมีบุรุษผู้หนึ่งไอ อนุโลมญาณ เห็นว่าอนุโลมญาณกับโคตรภูญาณมีกิจต่างกัน ยังมีบุรุษผู้หนึ่งมีจักขุบริบูรณ์ปรารถนาจะแลดูดวงจันทร์เขาอุปมาเรื่อยๆดวงจันทร์ มณฑลอันประกอบไปด้วยนักขัตฤกษ์ออกมาสู่ที่แจ้งแล้วก็ เล็งแลดูณเบื้องบนพระจันทรมณฑลก็บ่มิได้ปรากฏ เหตุที่เมฆเมฆทลาหกปิดบังไว้เป็นหลายชั้น ในขณะนั้น จึงเกิดมีลมจำพวกหนึ่งพัด พัดเพิกพื้นเมฆอันหยาบให้เกลื่อนไป ลมจำพวกหนึ่งจึงพัดอีกเล่า กำจัดพื้นเมฆที่เป็นกลาง ให้เปลื้องไป ลมจำพวกหนึ่งจึงพัดขจัดพื้นเมฆอย่างละเอียดให้เกลื่อนหาย นี่สามสามครั้งนะ แปลว่ามีเมฆ มาปิดบังสามหนแล้วก็มีลมพัดไปสามหน พื้นนภาลัยก็บริสุทธิ์ บุรุษผู้นั้นก็เล็งเห็นดวงพระจันทร์อันแจ่มแจ้งจึงรู้ว่าพระจันทร์ กอบด้วยนักขัตฤกษ์นั้นๆ และกองกิเลสอย่างหยาบ อย่างกลางอย่าง
ละเอียดนั้น
เปรียบประดุจจะเมฆ ทั้งสามชั้น อนุโลมจิต เกิด สามขณะเปรียบประดุจจะหนึ่งว่าลมสามพวก โคตรภูนั้นเปรียบด้วยบุรุษผู้มีจักษุบริบูรณ์ พระอมตะ มหานิพพานเปรียบดังดวงจันทร์ และกิริยาที่อนุโลมจิตทั้งสามจับ จัดเสียกำจัดเสียซึ่งกอง ซึ่งกองมืดคือกิเลส อันปิดพระจตุราอริยสัจนั้น เปรียบประดุจ จะ เปรียบประดุจจะหนึ่ง ลมสามจำพวกอันพัด ทิลาหก ให้เกลื่อนไปได้ โดยอนุกรมลำดับ เนี่ย เมื่อเกลอเมื่อ เมื่อแรกกองมืดคือกิเลสอันปกปิดพระอริยสัจขจัดแล้ว และโคตรภู ก็ทัศนาการเห็นพระนิพพาน เปรียบอาการประดุจจะหนึ่งบุรุษ เห็นพระจันทร์พระมณฑลอันบริสุทธิ์ในพื้นนภา นภางคประเทศอันมีพื้นพลาหกอันตรธาน นี่ อันตรธานไปแล้วนั้นแท้จริงพระอนุโลมทั้งสามขณะ เพื่อจะ บรรเทาเสียซึ่งกองมืดอันปิดบังพระอริยสัจ และมิอาจเพื่อจะเห็นพระนิพพานเปรียบประดุจจะหนึ่งลมสามจำพวก อันสามารถจะกำจัด พื้นพลาหกอันปกปิดซึ่งดวงพระจันทร์ให้เกลื่อนไป และมิอาจเพื่อจะสำเร็จกิจคือจะเล็งแล เห็นดวงพระจันทร์ พระโคตรภูญาณสามารถเพื่อจะสำเร็จกิจคือเห็นพระนิพพานสิ่งเดียว มิอาจที่จะเพื่อขจัดบรรเทาเสียซึ่งกิเลส ฟังยากเหลือเกินนะ ประดุจจะบุรุษอาจเพื่อจะเล็งแลเห็นซึ่งพระจันทร์ และมิอาจกำจัดเสียซึ่งเมฆพลาหก พลาหกให้อันตรธานได้เนี่ยฟังดูแล้วแม้มันลำบากนะ ที่จริงอ่ะนี่ท่านอุปมาถึงว่า เพราะ ญาณอ่ะปัสนาญาณ เมื่อถึงอนุโลมญาณแล้วใช่ไหม ก็จำเป็นอ่ะที่จะต้องถึงโคตรภูญาณ ยังไม่ถึง จำเป็นจะต้องถึงโคตรภูญาณ และเป็นการที่ถึงโคตรภูญาณนี้ ก็ จะต้องต่อจากอนุโลมญาณไป อนุโลมญาณเกิดสามขณะ ท่านก็อุปมาว่า อนุโลมญาณเกิดสามขณะนะสามขณะนะคือว่ากำจัดกิเลส อย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดใช่ไหม ได้อย่างนั้นสามครั้ง แต่ที่จริงน่ะ กิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างหยาบ ก็ศีลก็ชำระแล้ว แต่กิเลสอย่างกลาง สมาธิเพราะมรรคนี่มีศีลมีสมาธิมีปัญญาใช่ไหม เพราะงั้นมรรคก็มีสมาธิด้วย กิเลสอย่างกลางมรรคก็ สมาธิก็กำจัดแล้ว ยังเหลือแต่กิเลสอย่างละเอียดเท่านั้น ที่ถึงมรรคถึงจะประหารได้ คือว่าประหารให้เป็นสมุจเฉทเพราะงั้นการ การประหารจึงมีแต่
สังฆประหาร
วิขำพนะประหารใช่ไหม สมุจเฉทประหารมีสามขั้น มีสามขั้นนะไม่ใช่ว่า อนุโลมญาณจะละ กิเลส อย่างหยาบ ที่จริงก็ศีลสมาธิปัญญาที่เราก่อนจะถึงนิพพานนั้นต้องทำลายกิเลสไปก่อนแล้ว ถ้าหากว่าศีลสมาธิ ไม่ทำลายกิเลสก่อนแล้วปัญญาก็เกิดไม่ได้เหมือนกัน การที่ปัญญาจะเกิดเนี่ยก็จะต้องมีศีลสมาธิ ปัญญาก็ สมบูรณ์แล้วปัญญาถึงจะเกิดได้ เพราะงั้นผู้ปฏิบัติวิปัสสนา ความสำคัญน่ะ จะต้องทำจิตใจให้ถูกต้อง คือว่าอย่าไปอยากเห็นวิปัสสนาอยากจะเห็นนามเห็นรูปอยากจะ เห็น วิปัสสนาเกิดอะไรอย่างนี้ ถ้าหากว่าทำความรู้สึกอย่างนี้แล้ว ก็เป็นปัจจัยแก่กิเลสเพราะฉะนั้นความรู้สึกนั้นกิเลสจะออกจากความรู้สึกนั้นไม่ได้เมื่อกิเลสออกจากความรู้สึกแล้วไม่ได้ปัญญาก็ไม่มีหวัง เพราะงั้นผู้ปฏิบัติวิปัสสนานี่ก็มีหน้าที่อย่างเดียวแหละว่าจะกำจัดกิเลสออกไปจะทำยังไงถึงจะไม่ให้กิเลสมันเข้าเราจะทำความรู้สึกอย่างไรกิเลสถึงจะไม่อาศัยเราได้ เนี่ยความรู้สึกกิเลสจะไม่อาศัยความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นได้มีหน้าที่เท่านี้ การจะรู้หรือการจะเห็นนั่น ไม่ใช่หน้าที่ยังไม่ใช่หน้าที่ มีหน้าที่ทำงานเท่านั้นแหละ เพราะงั้น จะได้ผลไหม เงินดาวเงินเดือน ต้องทำงาน ถ้าทำงานได้ดี ก็ต้องได้ผลดีผลที่รับก็ต้องดีเพราะงั้นเราอยากจะได้ผลอยากจะได้เงินเดือนเออมากๆแต่ว่างานไม่ดีมันก็ไม่มีหวังนะ ถ้างานดีแล้วก็ได้เหมือนกันกับผู้ปฏิบัติวิปัสสนานั่นแหละ มันห้ามยากเหลือเกินเพราะฉะนั้น ที่จะห้ามไม่ให้อยากได้อะไรเนี่ยเราจะเดินไปไหนอ่ะเราจะเดินไปเนี่ยไม่ว่าเราจะเดินไปไหนมันต้องมีจุดหมายว่าเราจะต้องไปเอาอะไรสักอย่างเราถึงเดินใช่ไหม เราต้องมีอะไรอย่างหนึ่งละเราจะทำอะไรทุกอย่างมันต้องมีจุดหมายว่าเราต้องการอะไรอย่างนี้เพราะงั้นไม่รู้ว่าจิตจะตกไปในความรู้สึกอะไรในอารมณ์อะไรก็ตามไอ้กิเลสมันจะต้องเกิดมาแทรกอยู่เสมอเลย โดยเหตุนี้ผู้ทำวิปัสสนา จึงต้องใช้ความรู้สึกให้ถูกต้อง ใช้ความรู้สึกให้ถูกต้องจะเอามาจากไหนความรู้สึกที่ถูกต้องต้องเอามาจากโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการจะเอามาจากไหน เอามาจาก การได้ยินได้ฟัง นี่ ก็เพราะงั้นอาจารย์เขาก็ต้องสอน เมื่อเวลานั้นต้องทำความรู้สึกอย่างนั้นนะอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อจะกันถ้ามีความรู้สึกถูกแล้วกิเลสมันก็ไม่เข้าถึงแม้เราจะอยากให้มันเข้ามันก็ไม่เข้าถ้าเราทำความรู้สึกอย่างนั้น มันแล้วแต่เหตุปัจจัย แต่ทีนี้ถ้าเราความทำความรู้สึกไม่ถูก <laughs> ไม่มี ก็ไม่มีหวังไม่มีหวัง ถึงแม้จะ กิเลสเกิดก็ไม่รู้ กิเลสเกิดก็ไม่รู้เลยเพราะงั้นข้าถึงจะต้องจำกัดไว้ว่าเวลานั้นต้องทำความรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็มีการห้าม ห้ามอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนี่ ห้ามอะไรบ้างนี่เราต้องจำนะที่เขาห้ามอะไรไว้บ้างนะแล้วก็ต้องรู้เหตุผล ถึงจะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรขอให้ทำตามที่ห้ามก็แล้วกันขอให้ตั้งใจพยายามทำเขาให้รู้อย่างไรก็รู้อย่างนั้นเขาห้ามอย่างไรต้องไม่ทำอย่างนั้นนี่ แต่ทีนี้เราก็โดยมาก มันเคย มันก็รู้สึก มันก็ต้องไปใช่ไหม มันก็ต้องไปละมันต้องไปตามกิเลสก่อนถ้าเราไม่รู้สึกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไอ้ที่เขาให้ ให้ทำความรู้สึกอย่างนั้นนะเพื่อจะกันไม่ให้กิเลสเข้า นะเพราะงั้นเช่นอย่างว่าไม่จำเป็นไม่ให้เปลี่ยนอิริยาบถนะ อย่างนี้ทำไมเขาห้ามทำไม ถ้าจำเป็นก็ต้องเปลี่ยนพระอรหันต์ยังต้องเปลี่ยนอิริยาบถเลย แล้วทำไมล่ะ เราจะไม่ให้เปลี่ยนอิริยาบถน่ะ นะมันถูกเหรอท่านเปลี่ยนเพราะว่าท่านไม่มีกิเลสแล้วท่านเปลี่ยนเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ได้แต่เรานี่การเปลี่ยนอิริยาบถของเราดิ มันมีกิเลสคนที่มีกิเลสนะทุกอย่างมีกิเลสเข้าหมดเลย กิเลสเข้าทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะทำอะไรจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะกินจะเห็นจะได้ยินได้กลิ่นรู้รสทุกอย่างเป็นกิเลสหมด เพราะงั้นเราถึงต้องระวังอย่างนี้เราถึงต้องระวังกิเลสพระอรหันต์ท่านไม่มีกิเลสแล้วท่านจะทำอะไรอะไรทุกอย่างไม่ได้ทำไปด้วยอำนาจกิเลสเลย ของเราได้ลืมตาขึ้นก็ พอรู้สึกตัวก็เข้าแล้ว พอรู้สึกตัวปุ๊บก็อะไรอ่ะนึกถึงอะไรเรื่องอะไรจะทำอะไร ทุกอย่างที่ทำนั่น ทำเพื่อกิเลสทั้งนั้น ไม่มีคนธรรมดาจะทำไม่ใช่กิเลสเว้นแต่คนที่นั่นจะไม่รู้จักกิเลสเท่านั้นเอง ก็เลยไม่รู้อ่ะกิเลสมันเข้าเมื่อไหร่ทำความรู้สึกยังไงกิเลสจะเข้ากิเลสไม่เข้าจะทำยังไงไม่รู้ทั้งนั้นเลย ก็พูดไปพูดไปตามใจ อะไรก็ได้ทำยังไงก็ได้ ใช้ได้ทั้งนั้นไอ้นี่ทีนี้ พูดไอ้คนพูดก็พูดไปด้วยกิเลสความไม่รู้ ไอ้คนฟังก็ฟังด้วยกิเลสอีก ก็พอใจใช่ไหมเขาพอใจเออดีดิแหมสบายดีเนี่ยไม่ต้องไปทำที่ไหนก็ได้อยู่ที่ไหนก็ทำได้ใช่ไหม ไอ้ที่อยู่ทุกวันน่ะทำด้วยอำนาจอะไรทำด้วยอำนาจกิเลสใช่ไหม นั่นแหละที่อยู่ ขอโทษ ที่อยู่อยู่ทุกวันทำค่ะขอบคุณขอบคุณ เนี่ย ทุกวันเนี่ยทำได้กับหน้ากิเลสนะ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างอื่นนะเนี่ยนั่งนอนยืนเดินเนี่ย ลุกจากนี่ไปนั่นก็ไปด้วยกิเลส ไปทำไม ฮะ ไปทำไมมันต้องมีวัตถุอะไรอย่างหนึ่งอะไอ้ที่เป็นที่อาศัยของกิเลสอะ เป็นที่ต้องการของกิเลสอะ ไม่มีที่จะไม่ต้องการเลย แต่ว่าก็ทำได้ถ้าเป็นอย่างนั้นทั้งหมดจะละได้หรือกิเลสละได้ ละได้ด้วยกิเลสจะต้องละได้ด้วยข้อปฏิบัติไม่ใช่ละได้เพราะเราอยากอยากละ เราอยากละเราก็ละไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นเราไม่ต้องไปปฏิบัติอยากให้กิเลสมันหมดก็อยู่ที่ไหนก็ได้ อยากให้มันหมดเมื่อไหร่มันก็หมดอย่างนั้นเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเราต้องละ แต่ด้วยข้อปฏิบัติข้อปฏิบัติถ้าเราปฏิบัติถูกแล้วเราไม่ต้องละกิเลสเราไม่ต้องห้ามกิเลส เพราะข้อปฏิบัตินั้นนะเขาห้ามอยู่เอง เขาห้ามเองอ่ะ เราห้ามไม่ได้หรอกกิเลสเราห้ามมันไม่ได้ ต้องมีอะไรมาห้ามทุกอย่างถึงบ้านเมืองก็เหมือนกันทางโลกก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีอะไรมาห้ามแล้วก็ถ้ามันมีห้ามแล้วล่ะมันก็มันก็ไม่ไปมันไม่ไปเพราะว่ามันไม่อยากไปไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ไปเพราะว่า มันไปไม่ได้ เพราะมันมีข้อไอ้เราทำความรู้สึกอย่างนั้นกิเลสมันก็เกิดขึ้นไม่ได้เองนะฮะ อันนี้เป็นความสำคัญมากทีเดียว เพราะงั้นแหมไอ้เรื่องของกิเลสนะอย่านึกนะ ว่าใครจะรู้เท่ามันง่ายๆไอ้กิเลสนั้นมันว่องไวสติปัญญาเราอ่อน อ่อนที่สุดแล้วเวลานี้ ที่สุดเพราะฉะนั้น กิเลส กิเลสก็ต้อง ก็ต้องเหมือนกัน นะกิเลสเมื่อปัญสติปัญญาอ่อนกิเลสก็ต้องแรงขึ้น ใช่ไหมกิเลสแรงขึ้นก็ทำให้สติปัญญาเราอ่อนไปนี่มันต้องเป็นอยู่อย่างนี้อ่ะ เพราะฉะนั้น กิเลสเนี่ยมันดองอยู่ในสันดานจิตใจของเราอ่ะ กี่ร้อยล้านชาติแล้ว นะ เอาแค่เกิดมาเนี่ยเกิดมาเนี่ยห้าสิบปี ฮะหกสิบปีสามสิบปีสี่สิบปีเอาละแล้วแต่เท่าไหร่ก็ตาม พูดถึงคนที่จะได้ไปละกิเลสนะมันต้องมีคนอายุมากๆหน่อย ไอ้คนอายุสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกนั่นมันไม่ไปหรอกละกิเลสใช่ไหม แต่นี่ไอ้คนที่จะไปละกิเลสต้องมีคนอายุมากหน่อยแต่นี่เอาละอายุสามสิบปีสี่สิบปีนะ ก็อยู่กับกิเลสมาเรื่อย ยิ่งกับพ่อกับแม่ซะอีกพ่อแม่ยังมีเวลาจากกันไปได้ผัวเมียก็ยังจากกันไปได้อยู่ได้แต่กิเลสไม่มีวันจากเลย ไม่มีวันจากเลยอยู่กับเราทุกลมหายใจเข้าออกเลย แล้วคิดดูสิ อยู่กับกิเลสสี่สิบปี นี่จะไปละกิเลสกี่ปี นะ ปีนึงก็ไม่ถึง เจ็ดวันสิบวันสิบห้าวันเดือนนึงไม่ได้ เห็นไหม แล้วคิดดูสิแต่ว่าอยากได้ คือว่า อยากได้ด้วยอำนาจของกิเลส ใช่ไหมล่ะที่อยากได้เนี่ยไม่ใช่อำนาจของปัญญานะ ปัญญาก็ต้องรู้สิว่าเราจะได้ผลอันนั้นมาจากเหตุอะไร นะไอ้นี่เราก็ไม่รู้อยากได้นึกว่าอยากได้แล้วมันจะได้ ไม่ได้อยากได้แล้วมันก็ไม่ได้ค่ะเพราะทุกอย่างมันเป็นอนัตตาอย่าลืม มันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรา ไม่ตามใจเรามันเป็นอย่างนี้ เพราะงั้นท่านถึงบอกว่าสิ่งใดที่ไม่เที่ยงแหละสิ่งนั้นแหละมันก็เป็นทุกข์ ไอ้ทั้งไม่เที่ยงทั้งเป็นทุกข์อะไรมันก็เป็นอนัตตา เพราะอะไรไอ้ความไม่เที่ยงเพราะมันเป็นอนัตตาใช่ไหมเราห้ามบังคับไม่ได้ นะ ไอ้ทุกข์ก็เหมือนกัน ทุกข์ก็เป็นสัจธรรม เราก็ห้ามไม่ได้